นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเทพื้นเรียบร้อย กำลังขัดมันอยู่ช่างกัน เราก็ถ้าวันนี้เทก็มีหลายคนหน่อยนะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนนะคะ ช่วยกัน แต่คือ อันนี้ก็คือ นี่ปูนแห้งไวนะคะ เพราะเราใช้สเตนค่อนข้างจะสูงนะคะ 240 นะคะ ตกคิวละ 1,950 เนี่ย นี่ก็จะเป็นช่างปูนของเรานะคะ จ้างได้นะคะ แต่ไม่รู้จะไปไหม <laughs> รับงานทั่วประเทศจ้างได้นะ แต่ไม่รู้จะไปไหม นี่นะคะ